สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมได้รถมาหนึ่งคันนะครับ เอามานำเสนอเลยนะครับ เป็น L 2402 นะครับ หรือเรียกติดปากกันว่า L ข้างขาวนะครับ เดี๋ยวจะลองมาใช้งานนะครับ เนี่ยมาลองใช้งานจริงดูที่ว่ารถคันนี้มันมีตัวปั่นมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันปกติดีไหมนะครับ แต่เครื่องรู้สึกว่าจะอ่อนๆหน่อยก็คือมีควันรูระบายหน่อยนะครับ แต่ว่าก็คือปกติใช้งานปกตินะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะลองมาปั่นนะ <laughs> หนานี้นะครับ โอ้โหดูแล้วน่าจะโหลมซะด้วยนะครับวางก็ไม่จุดนะครับ เดี๋ยว จะเอ๋ขับรถยันมามานะครับ เดี๋ยวมาลองดูนี่นะครับ แปลงนี้ นี่มาแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะรถคันนี้นะครับ เปิดที่ 35,500 บาทนะครับฮะ
ยางเรเดียน ยางแพงนะเนี่ย
นิ่มไหมเครื่องนิ่มไหม
ยางนิ่มดีไม่ยืดหรอ
ไม่ขึ้นเนี่ย
เออ
เดี๋ยวลองดูดิ เอ๋เนี่ย ดูดิจะติดไหมเนี่ย
ใช่
ฮะ
โยใส่ไปไงวะ
งัดขึ้น งัดขึ้นสีเหลืองอ่ะ
อ๋อแต่เกียร์ใส่ข้างหลังเลยใช่ไหม
เกียร์ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปั่นได้นี่วะ เฮ้ยโลมาเลยเฮ้ย
ลมไปเลย
เหตุแบมแบมโซ่หลุด มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เฮ้ยอันนี้24อันนู้น36นะเดี๋ยวลงมองนะครับ36แล้วเดี๋ยว ไปดิลองดิ นั่นปั่นหรือถกคนเป็ดคนไก่เขาเนี่ยเอ๋ <laughs> เป็นไงเอ๋ งัดขึ้นเต้ งัดขึ้น โอ้โห หายดูนี่แค่ว่าเข่านี่ เนี่ยตัวเนี้ยงัดขึ้นนี่เกียร์ตัวปานเหยียบคลัตช์ นี่โอวินหน้าเอาไป ไอเสร็จเด้อ โอ้ เฮ้ย เอาไปนู่นเลย เฮ้ยมานี่ โอ้โห เฮ้ยจะรีวิวรถสักหน่อยนนไปนะนนโอ้โห โอ้ นั่น ก็ อันนี้เป็นรถเพลาเดียวนะครับก็ใครสนใจหรือว่ายังไงก็ทักมานะเบอร์โทรนะครับ 087 312 7989 นะครับ ก็คือรถใช้งานปกติเนาะเวกเบิกอะไรอยู่ดีหมดนะครับ อะไรวะ ปั่นดินไม่กระจายเลยอะโอ้โห เป็นไงเอ้า ฮะ มันไวเกินไปเปล่าจังหนู ถ้ามันไปดีเนี่ย เหยียบเลี้ยวเหยียบเลี้ยวนะครับนี่มาแล้ว เกียร์อะไรวะวิ่งอ่ะ จริงอ่ะ โอ้ ลองไปแบบ slow นี่ slow แบบปั่นขวางไงลองดูดิมันจะไปดีไหม
ไปดีแต่ว่าใบเขาไม่ได้ดัดอ่ะ
เพราะ
ถ้าเอาไปตีแปลงผักอ่ะคือดีเลยตีแข็งอ่ะ
เหรอ
สภาพแบบนี้ถ้าตีแข็งอ่ะดีเลยใบ
เออ
แต่ถ้าเอามาตีนาน้ำต้องดัดใบ
ดู
สภาพแต่แน่นนะทุกอย่างแน่นหมดเนี่ยครับ
ฮะ คลัตช์แน่นลูกหมากหน้าแน่นหมด
แน่นหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าเครื่องไม่ค่อยเท่าไหร่
มีควันรูระบายหน่อยแต่คือไม่มีผลอะไรมาก
ก็ใช่ถ้า
เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ได้กินน้ำมันเครื่องนะรถอ่ะก็ใช้ปกตินะครับ
ไปตัดหญ้าปั่นแปลงผักเนี้ยแจ๋วเลย
เปิดที่เท่าไหร่ 35,000
35,000 ไป
โอ้โห แรงไหมแรงไหมราคาที่
24 นะ
35,000 เนี่ย ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไปซื้อไอ้โก้งเอา
เออ
อี <laughs> ที95
ได้อยู่
<laughs> โอ้โหแล้วปั่นขวางดิลองดูดิเข่าดีไหมเอา
มันเข้าด
สีโลสี่สโลสี่อะ เร่งหน่อยเด้โอ้โห
เข้าแต่มันต้นมันไม่ล้ม
เหรอ
ต้นมันไม่ล้มไงเพราะใบไม่ได้ดัด
อ๋อต้องดัดใบด้วย
ใบเดียวต้องตัดใบ
อ๋อ
ไม่ดัด
ไม่ได้ดัดแล้วมันไม่มีใบเลยวะ
เขาไม่ได้ดัด
ไหนเอ้า โอ้ มันสับตรงๆเฉย
ใช่มันจะเฉียดอย่างนี้ถ้าตีดินแห้งอะได้
อ๋อ
แต่ถ้าตีน้ำปุ๊บมันจะเป็นตอตั้งแบบนั้นไง
เออ
มันจะเป็นตอตั้งแบบ
แต่ถามว่าเข้าไหมเข้า
มันก็เข้าแต่ว่าตอไม่ล้มมันเชือดไปเฉย
อ๋อต้องดัดต้องดัด
ๆมันต้องดัดถ้าใครเอาไปปั่นน้ำอะต้องดัด
อ๋อเมื่อก่อนมันมามันก็ต้องดัดใช่ไหม
ใช่ถ้าเอามาจากนอกต้องดัดหมด
แต่เราไปซื้อจากเจ๊เขาเนี่ยเขาดัดให้หรือเปล่า
ถ้าอย่างเจ๊จอยจะดัดให้เลยอย่างเงี้ยเขาดัดให้เราเสร็จ
อ๋อ เออเอาลองดูดิ
มันเป็นใบงอมาอยู่แล้ว
ลูกล้อมันฟรีปะเนี่ย
ฮะ
ลูกล้อฟรีอะไปอ่ะ
ไม่ดีครับ
เดินดีไง เออเอาลองดิ ใครสนใจก็ ทักเข้ามานะครับ เนี่ยก็ดูไปเหมือนมันก็ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับเนี่ย เร่งหน่อยเจ๊ขับไปมันดูแรงหน่อยแต่รถโอ้โห ขับดูเหมือนไม่มีแรงอะรถอะ เออ
ไม่ได้วะ
เออ เออ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปดูที่เข้าดีไหม อันนี้ฟางคือ <laughs> ไม่ได้จุดเลยดูนะครับเนี่ยโอ้โห โอ้ หรือว่าโอเคนะก็ถือว่าพอได้เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ จะซื้อไว้ปั่นนาตัวเองก็ได้นะก็ดัดใบอย่างที่บอกนะครับ หรือไม่ก็ เปลี่ยนใบใหม่ <laughs> เพราะว่าใบเนี่ยมันนานแล้วนะครับมันค่อนข้างที่ว่าจะมาคู่ตัวรถนะครับ ใส่รอบจัดอีกหน่อยเด้ ใส่รอบจัดอีกหน่อยได้ไหม ให้รอบมันจัดอะไอตัวปั่นเนี่ย เกียร์อะไรวะน่ะ เอาเกียร์สองเนี่ย
เคยใช้แล้ว
เบรกอะไรดีหมดนะครับเหยียบเลี้ยวได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันพอๆ58น่าเดินเนี่ย พอกัน
58เกียร์สโลว์เนี่ย
เนี่ยดูนะครับก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าปั่น
เนี่ยมันก็เข้านะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยส่งไง
นะครับเดี๋ยวไปดู ก็หลังสำหรับหลังคารถ มีนะหลังคามีมาให้นะครับ ก็พอดี คือบางโคนมันโยกเยกโยกเยกผมก็เลยถอดทำแล้วก็หลังคาก็ไม่ได้ใส่ไว้นะ ถ้าเกิดใคร สนใจตัวรถก็เอาไปใส่กันเองเนอะหลังคานะครับ แถมให้หมดนะครับ แต่ไปนิ่มนะเอ๋ ติดละมั้งก็ว่าดิโอ้โห โอเคนะครับก็ สำหรับรถเนาะถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 0873127989 นะครับ 35,500 นะก็ใครสนใจก็ลองโทรมาคุยกันดูนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ